สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอาทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
จิรพัฒน์วิจันทราค่ะ
ค่ะ
ผมกิติศักดิ์พงศ์กิจวรศิลป์ครับ
ค่ะทำไมวันนี้ท่านถึงได้เดินทาง
เป็น
มาที่นี่
ก็วันนี้เห็นเป็นวันสวดคืนสุดท้ายของครูชรินทร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพวกผมทั้งสองผมจะนับถือครูมาก
ค่ะ
เอาเพลงครูไปร้องประจำ
ค่ะ
<laughs> ก็เลย
มีอะไรที่ประทับใจท่านบ้าง
หลายอย่างครับหลายอย่างท่านน่ารักมาก
ค่ะ
เวลาได้คุยกับท่านก็รู้สึกอบอุ่นนะ
ค่ะ
รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับ เหมือนพี่เหมือนอาจารย์เหมือนครูบาอาจารย์เลยฮะที่ ที่ให้ความรู้ด้วยฮะ
ค่ะ มีงานใดๆที่ไปกับท่านแล้วก็เจอท่านบ้างคะ
บ่อยครับ
ค่ะ ทุกวันพฤหัสกลางเดือน
ค่ะ
ท่านจะไปที่ชมรม รักชลินที่นาทอง
ช่างกันนะ
เพราะเราก็ไปกัน
อ๋อ
ค่ะ
มีได้ขอข้อมูลของทางชมรมนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับผู้ที่เกิด เดือนนั้นนะคะท่านจะไปอวยพรร้องเพลงอวยพรให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้ง
อ๋อ
มีแค่ช่วงหลังที่ท่านไม่สบายมันเลยไม่ได้ไป
ค่ะ
แต่ท่านก็ไปครั้งสุดท้ายรู้สึกท่านจะไป ท่านก็ยังไปอยู่ประมาณไม่ถึงปีค่ะ
ค่ะท่านรักษาตัวเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะแล้วท่านก็มารักษาตัว
อยากให้พูดถึง
ค่ะท่านน่ารักมาก
ความในใจที่รู้สึกกับท่านทีละคนเลยนะคะคุณคุณอาทางผู้หญิงก่อน
ค่ะ ก็ชอบเพลงของท่านร้องเพลงท่านร้องยากมากแล้วก็ คือชอบนะคะชอบแล้วก็ฝึกร้อง
ค่ะ
แล้วขอคำแนะนำจากท่านบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะท่านก็ให้คำแนะนำดีมากและนิสัยก็เป็นกันเอง
ค่ะ
อบอุ่น
ค่ะ
ค่ะเวลาไป
คุณอาคะความประทับใจ
ครับ เหมือนกันครับก็ นำเพลง ท่านไปร้องประจำนะฮะแล้วก็รู้สึกบทเพลงทุกเพลงที่ท่านร้องอยู่เป็นเพลงที่ บทเพลงที่สละสลวย
ค่ะ
แล้วก็น่าร้องมากและอย่างหนึ่งเวลาเจอท่านทีใดท่านก็ให้ความอบอุ่น
ค่ะ
นะฮะแล้วท่านก็เวลาร้องให้ท่านฟังท่านก็โอ้ยิ้มแล้วก็ ปรบมือให้เราทำให้เรามีกำลังใจที่จะร้องเพลงของท่านอยู่บ่อยๆครับ
การร้องเพลงทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นใบหน้าท่านทั้งสองท่านคือบทเพลงทำให้คนมีความสุข
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เชื่อว่าสุขภาพดีด้วย
ใช่ครับ
มีอะไรทิ้งท้ายฝากบอกกับ แฟนคลับของอาในรุ่นหลัง
ค่ะ ก็ขอให้รักษา เพลงของท่านไว้เพราะเพลงท่านได้มีความไพเราะมากนะคะไม่ใช่พอหมดท่านแล้วจะลืมท่านไม่ใช่แต่ยังไงเพลงท่านก็ต้องอยู่พวกเราที่กลุ่มรักชลินก็ยังอยู่
ค่ะ
ค่ะก็จะรักษาตรงนี้ไว้
ค่ะ
ค่ะเพลงท่านจะยากยังไงเราก็จะขับร้องแล้วเพลงท่านเยอะมาก นะคะไพเราะที่สุด
ค่ะ
ค่ะร้องเพลงนี้ทำให้เรา
อ่า
ปอดดีแข็งแรงนะคะ
แรงแล้วอีกอย่างหนึ่ง
มีความสุข
มีเจอเพื่อนฝูงเยอะ
ค่ะ
ทำให้เรามีความสุขที่จะเจอเพื่อนฝูงเยอะครับ
ค่ะมี
ขอให้จำลงไว้นะแล้วก็เก็บ
เก็บ
เพลงท่านไว้
ค่ะ
จะให้อยู่ตลอดไป
ค่ะ
นะคะ
เชื่อว่าบทเพลงของท่านทรงคุณค่าไว้ในแผ่นดินมากเลยทีเดียวนะคะนี่ก็คือความรู้สึกในการที่ พบเจอท่านอาจารย์ชรินทร์ นันทนาครแล้วก็รักท่านนะคะมีการพบปะพบเจอกันอยู่ในชมรมนะคะนี่คือสองท่านที่เป็นตัวอย่างสำหรับ แฟนคลับของท่านอย่างแท้จริงนะคะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอาทั้งสองด้วยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ